กินข้าวเที่ยงครับ เพราะว่าข้าวเที่ยงกินเวลานี้ทุกวัน เข้ากับบ่าย ข้าวมาจากบ้านครับ มาจากบ้าน หลายบ่ครับนี่หลายบ่ อันนี้ก็เอามาจากบ้าน ทอดไข่ไหม้ดำปี้ๆเลยเมื่อเช้า ใช้ไฟแรงไปหน่อย แต่มันร่มแห้งเว้ย มันสิกลิ้งออกจานนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ใส่กุ้งจักโตนี่ กุ้ง ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กุ้งห้าตัว เป็นบ่ค่อยหิวแหมกินกาแฟแล้ว สวดโจโก้อยู่สิกินเบิดบ่บุนี่ กินแบบไม่ต้องพริกน้ำปลา เมื่อกี้เพิ่งสลัด เออไม่ใช่ เพิ่งสมัครแอปทางรัฐเสร็จครับ เดี๋ยวสิเบิ่งแอปทางรัฐ เห็นเขาบอกว่าเริ่ม 1 สิงหาเนี่ย แต่เขาสมัครก่อนเขาก็บ่ต้องไปแย่งคิวกับผู้ใด นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้เบิ่ง เอานี่เป็นจั่งซี้ เข้าแอปตัวนี้ แอปทางรัฐ ตอนแรกก็เข้าตัวนี้ก่อน ทางรัฐ มันก็สิขึ้น ถ้าบอกว่าทางลัดมันก็จะขึ้นก็จิ้มตัวนี้ มันก็สิขึ้น แล้วก็ติดตั้ง กับตัวข้างล่างนี่แหละครับ พอติดตั้งแล้ว นี่ได้ตัวนี้ทางรัฐนี่แหละ ตอนแรกหน้าจอโทรศัพท์มันเป็นจังซี่เห็นบ่เฮาก็มาหน้า G นี่ Google เนี่ย เฮาก็จิ้มไมค์แล้วก็เว้าใส่ทางรัฐว่าซั่น เอามันคือเป็นทางอื่นเนาะบัด ทางรัฐ นี่ทางรัฐมันก็สิขึ้นแนวนี้ เฮาก็จิ้มไอ้ทางรัฐนี่ล่ะ นี่ล่ะก็จิ้มแล้วก็ติดตั้งติดตั้งนี่ล่ะติดตั้งตัวนี้ นี่รอให้มันโหลด พอมันโหลดเสร็จแล้วเราก็เริ่มทำการกับตามที่มันบอกนั่นแหละ มันก็สิมีไอ้ ที่เขาบอกเรื่อยๆมันก็จะขึ้นเป็นใส่บัตรประชาชนเขาก็ใส่บัตรประชาชน หมายเลขบัตรประชาชน พอเราจิ้มใส่หมายเลขบัตรประชาชนเสร็จ ก็มีวันเดือนปีเกิดมันก็สิเป็นเลี่ยงขึ้นมาเลย ตั้งแต่0 01 02 03ได้ไปเรื่อยๆเขาเกิดวันที่เท่าไหร่เขาก็จิ้ม ก็จิ้มและทีนี้ก็จะเป็นเดือน ก็มันก็จะขึ้นปุ๊บปุ๊บให้เลยเราก็จิ้มตามที่มันขึ้น เราก็จะเป็นเดือนเราเกิดเดือนไหนเราก็ จิ้มตรงเดือนที่เราเกิด แล้วก็พศมันก็จะขึ้นให้เป็นยาวพืชเลยเราก็เลื่อนเลื่อนเขี่ยเขี่ยเขี่ยขึ้นว่าเราเกิดพศที่เท่าไหร่2500เท่าไหร่ เราก็จิ้ม แล้วก็ชื่อนี่มันก็จะเป็นช่องชื่อเฉยๆไม่ต้องใส่นามสกุลแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกมันก็จะเป็นนามสกุลอยู่ชั้นล่างเราก็จิ้มนามสกุลใส่ พอจิ้มนามสกุลใส่ มันก็ ให้ถ่ายบัตรประชาชนเขาก็เอาบัตรวางลงกับพื้นนี่แหละครับเมื่อกี้ทำอยู่ตรงนี้เราก็เอาบัตรประชาชนวางลงมันก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมให้เราเอาโทรศัพท์ถ่ายพอเราถ่ายปุ๊บ มันก็จะ พอเราถ่ายรูปเราเสร็จมันก็จะมีสแกนใบหน้าสแกนใบหน้า ก็นี่แหละก็เอาหน้าใส่ข้างผนังนี่แหละแล้วก็เอาเล็งเล็งให้มันตรงแล้วทีนี้ พอเล็งเฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จเราก็เอียงเอียงโทรศัพท์หน่อยนึงเอียงซ้ายเอียงขวาพอเอียงซ้ายเอียงขวามันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกเปิดขึ้น เราก็จิ้มตามที่มันบอกนั่นแหละจิ้มว่าตกลงอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆก็หลายเติบอยู่ กรอกข้อมูลเสร็จก็รอวันที่1นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเราไป รอทำวันที่1ทีเดียวเนี่ยเน็ตอาจจะล่ม คือจังเฮ้าไอ้คนละครึ่งนั่นแหละคนละครึ่งที่แย่งกันนั่นแหละ พอแย่งกันเข่าหลายเน็ตล่ม บ่ทัน เพราะว่าเงินคนละหมื่นเนี่ย มันหลายกว่าคนละครึ่งอีก คืออาจจะได้อยู่แต่มันจะช้าคือเรารีบทำไว้ก่อนก็มันก็อาจจะเร็วเพราะว่าในข้อมูลเขาบอกว่าให้รีบโหลดไว้ก่อนก่อนที่จะถึงวันเพราะว่า ถ้าถึงเขาตรวจสอบข้อมูลมันอาจจะช้าแต่ถ้าเราส่งข้อมูลก่อนเขาก็ตรวจสอบเร็วเราก็ได้เร็วนะครับ เขาตรวจสอบให้เร็วก่อนเราก็ได้เร็ว แต่ถ้าใครมีเงินฝากเยอะๆก็ไม่ได้นะ ถ้าใครมีเงินฝากในธนาคารเยอะๆเท่าไหร่เขาบอกว่า500,000เหรอหรือ50,000จำไม่ได้ ก็ไปดูรายละเอียดเอาแต่ผมมีเงินฝากอยู่ไม่ถึงหมื่น มีเงินติดอยู่ในธนาคารไม่ถึงหมื่น ก็เลยไม่ต้องคิดมากว่าจะผ่านไม่ผ่านคือผ่านหมดทุกอย่างนั่นแหละ เพราะว่าเราไม่มีเงินฝากอยู่ในธนาคาร อันนี้เอาไข่2 ฟองนะครับเอาไข่มาตีแล้วก็ โยนกุ้งลงใส่5 ตัวนะครับ แล้วก็มาทอดเหมือนทอดไข่ปกติก็ใส่กระเทียม ใส่หัวหอมใส่พริกขี้หนู ใส่รสดีไม่ได้ใส่น้ำปลา คนไทยครับ บ่แม่นคนลาว สวัสดีครับ พรชัย อิหยังนี่ พรชัย นินยา คนอีสานครับ <laughs> คนอีสาน กินข้าวนำกันเด้อ เฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯ นี่ล่ะครับ คนอีสานเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ นี่ล่ะ มันก็มีแต่ต่างด้าวอีหลีนั่นล่ะ ในกรุงเทพฯ ก็ได้ ขึ้นรถเมล์แตกบึนๆ อยู่ มีตั้งแต่พม่ากับลาว เวลาวันหยุด เขาเจ้าขึ้นรถเมล์ไปหาเที่ยวนำกัน หาเที่ยวหาเยี่ยมยามกันนะ มื้อวานนี่ก็เจอพม่า รออยู่ป้ายรถเมล์ สิไปบางพลี ยืนท่าอยู่รถเมล์ที่รังสิต จะไปไหน ถาม ผมอาจจะไปบิ๊กซีบางพลี ว่าซั่นว่า บิ๊กซีบางพลี มายืนรออยู่นี่ทั้งวันก็ไม่ได้ขึ้นหรอก มันไม่มีรถ ว่าซั่นดอก รถตู้ไม่ผ่าน ไปขึ้นอยู่ข้างโรงหนังเมเจอร์รังสิตพุ้น ว่าซั่นดอก บอกแล้วตอนแรกก็ยังนั่งเซยตุ้ยอยู่ เอ้า บอกดีๆ แล้วยังบ่เชื่ออีก คันซั่นก็นั่งถ่าอยู่นี่เบิดมื้อแล้วเด้อ ว่าซั่นดอก พม่ามาทำงานอยู่เมืองไทย ทั้งเมียทั้งลูกนั่นล่ะ อุ้มลูก เขาสิไปเยี่ยมยามกันอยู่ทางบิ๊กซีบางพลี วันหยุดเนาะ มื้อนี้ก็วันหยุด วันนี้วันที่ 29 ก็วันหยุด เมื่อวานก็วันหยุดบ่ เมื่อวานหยุดบ่ ต่อไปในกรุงเทพก็จะมีแต่ต่างดาวแล้วครับต่างชาติต่างด้าวต่างชาติแหละ คนไทยคนอีสานย้ายไปอยู่ชานเมืองเบิดแล้ว พรชัยนินยานี่อยู่ไสน้อครับ พรชัยนินยา
ป๋าป๋าขากินอะไรคะป๋าขา
มาเด้อทอดไข่ใส่กุ้ง
โอ้โหทอดไข่ใส่กุ้งกินหรูอีก ข้าวกล่อง
กินอะไรสลัดเหรอ
ฮะ
กินสลัดเหรอ
บัวได้อะไร หมูผัดอะไรหมูกระเทียมกับไข่ดาว เบื่อเบื่อกับข้าวแต่เดิมๆ กินก็ไม่ได้
อ่านจั่งใดน้อนี่มิตรอิหยังนี่ มิตรพวันบ่ มิตรพวันพรชัยนินยาครับ
อ้าวนึกว่าหมูกระเทียมไม่ใช่ ผัดหมู หมูผัดหมู
ฝนตกไหมข้างนอก
รอ
สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดี ครับ